การได้ใช้ชีวิตอยู่กับบ้านในฝัน และบ้านแบบไหนครับที่ทุกคนอยากได้ คงไม่มีใครหรือว่าน้อยคนนักที่จะปฏิเสธบ้านที่อยู่ต้นโครงการบ้านที่อยู่ถนนเมนกว้างๆรวมถึงบ้านที่เป็นแปลงมุมด้วย และนี่คือบ้านที่ผมจะพาทุกคนเข้ามาชมในวันนี้ห้ามพลาดคลิปนี้นะครับ ผมเชื่อว่าบรรยากาศแบบนี้ ทำเลที่ตั้งแบบนี้ใครเห็นก็ต้องชอบ อันเนื่องมาจากว่าบ้านหลังนี้อยู่ถนนเมนกว้างๆของโครงการเลยนะขับรถสะดวกสบาย เป็นบ้านที่อยู่แปลงมุม เพิ่มความเป็นส่วนตัวและที่สำคัญบ้านหลังนี้อยู่ต้นโครงการ ซึ่งต้นโครงการเนี่ยก็จะมีตลาดสด หาของกินง่าย จับจ่ายใช้สอยได้สะดวกสบาย มีร้านสะดวกซื้อ ซึ่งเราสามารถที่จะเดินจากหน้าบ้านของเราเนี่ยไปที่ร้านสะดวกซื้อหรือว่าไปถึงที่ต้นโครงการเนี่ยไม่ถึง100 เมตรครับทุกคน และนี่คือบ้าน88ตารางวา เป็นบ้านที่หันหน้ามาทางทิศใต้ ขนาดพื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้อยู่ประมาณ250ตารางเมตร เป็นบ้านขนาด4ห้องนอน4ห้องน้ำ มีห้องแม่บ้านอีกต่างหากด้วย ทำเลที่ตั้งเจ๋งๆแบบนี้ บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวทุกคนตามผมเข้าไปเลย และตอนที่ผมยืนอยู่ที่โรงจอดรถของบ้านนะ โรงจอดรถเนี่ยเขาทำเอาไว้สำหรับจอดในร่มเนี่ยได้2คัน รวมถึงที่จอดรถกลางแจ้งตรงนี้ก็จอดได้อีก2คัน คือเขาทำเอาไว้กว้างขวางมากเลยนะ พื้นปูกระเบื้องให้ใหม่เลยนะครับ ขับรถเข้ามา สามารถจะจอดรถตรงนี้ถ้ามีของที่จะต้องเข้าไปในครัวเราก็สามารถที่จะเดินเข้าไปในครัวซึ่งมีประตูอยู่ด้านข้างบ้านฝั่งนี้ได้เลยนะ ส่วนด้านข้างของผมเนี่ยตรงนี้ก็จะปูสนามหญ้าเขียวๆเอาไว้ให้ ทุกคนดูนี่ต้นมะม่วงนะครับดูต้นมะม่วงออกลูกดกมากโอ้โหดูสิทุกคน มาบ้านหลังนี้แล้วทำให้ผมอยากกินมะม่วงน้ำปลาหวานเลยนะครับเนี่ยโอ้โหดกมากเลย ต่อมาก็จะเป็นลานซักล้างข้างบ้านนะ อันนี้ตรงนี้จะเป็นห้องแม่บ้าน เป็นห้องแม่บ้าน ที่มีห้องน้ำส่วนตัวนะอันนี้เขาทำเป็นห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วย ลานซักล้างก็ ยาวมาถึงนี่เลย ด้านหลังบ้านนี่ปลูกผักสวนครัวไว้ให้ด้วยนะครับ ก็จะมีใบโหระพามีใบกระเพรา เอาไว้ต้มยำทำแกงครบนี่มะกรูดนะทุกคนดูต้นมะกรูดต้นใหญ่มาก มีตะไคร้ให้ด้วย มีสะระแหน่ต่างหากนะ มีโรสแมรี่ มี watercress ทำสลัดได้นะเนี่ย แล้วก็ด้านหลังบ้านอันนี้หลังบ้านก็จะปูหญ้าเขียวๆบรรยากาศก็จะร่มรื่นสบายตาสบายใจเวลามองเห็นพื้นที่สีเขียว พื้นที่สีเขียวก็จะมีรอบบ้านเลยนะ อันนี้คือด้านหน้าบ้านนะ หน้าบ้านก็สามารถจะเข้าตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะพาเดินมาดู ฝั่งข้างบ้านก่อน คือฝั่งข้างบ้าน ก็จะปูสนามหญ้านะทุกคนปูหญ้าเขียวๆเพิ่มพื้นที่สีเขียวไว้ให้ โรยหินกาบโรยหินแม่น้ำนี่หินกาบแผ่นใหญ่ๆเลยนะนี่เดินก็สะดวกสบาย บรรยากาศข้างบ้าน ช่วงบ่ายๆมาก็ตรงนี้ก็จะร่มๆมีม้านั่ง ออกมาที่เราจะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ จิบกาแฟยามบ่ายตรงนี้ได้ด้วยนะ เนี่ยตรงนี้เขาทำม้านั่งเอาไว้ให้นะ สามารถจะมานั่งพักผ่อน ตอนบ่ายๆนี่ก็คือตรงนี้จะร่มๆเลย บรรยากาศดีมาก เพิ่มพื้นที่สีเขียวมีไม้พุ่ม ด้านหลังบ้าน ทางเดินที่เข้ามาหน้าบ้านเนี่ย ก็จะมีเป็นสวนหย่อม เล็กๆที่เขาทำเป็นไม้พุ่มโรยสวนหินจัดสวน เอาไว้ให้ทั้งสองฝั่งเลยเปิดประตูเข้ามาในบ้านประตูก็จะเป็นบานไม้สองบานใหญ่ๆเลยนะ เข้ามาถึงสเปคพื้นในบ้านเนี่ยก็จะเป็นสเปคพื้นหินแกรนิต และโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนรับแขก ซึ่งโซนรับแขกเนี่ย ก็จะ drop ฝ้าขึ้นไป เพิ่มความโล่งโปร่งแล้วก็ติดเป็นไฟดาวไลท์ติดโคมไฟโคมกลางเอาไว้ให้ติดเป็นไฟซ่อนฝ้าเอาไว้ให้ด้วย หน้าต่างรอบบ้านเลยนะบ้านหลังนี้ถ้าเราเปิดหน้าต่างพร้อมกันเนี่ยเราก็จะได้รับแสงธรรมชาติที่ส่องเข้ามาในบ้านได้เยอะมากรวมถึงอากาศที่ถ่ายเทได้สะดวกก็คือลมพัดตอนนี้คืออยู่ได้แบบเย็นๆแบบไม่ต้องเปิดพัดลมก็อยู่ได้เลยนะทุกคน แต่ตรงนี้ก็คืออีกบริเวณหนึ่งที่เราพักผ่อน ที่มีประตูด้านข้างบ้านตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดแล้วเดินออกไปได้เลยนะ ด้านข้างบ้านเนี่ยก็จะทำเป็นม้านั่งเอาไว้พักผ่อน ที่เราสามารถที่จะมานั่งจิบกาแฟ ยามเช้ายามบ่ายตรงนี้ได้ด้วย แต่ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เราตั้งโต๊ะกินข้าวนะตรงนี้ก็คือกว้างๆเลย และนี่คือห้องครัว ห้องครัวเนี่ยเขาก็จะกั้นกระจก เอาไว้ให้แบบนี้เลย ก็คือเวลาที่เราทำอาหารเนี่ยกลิ่นอาหารก็จะไม่ออกมารบกวนสมาชิกภายในบ้าน ในห้องครัวนี่กว้างเลยนะ ติดไฟให้กว้างๆดวงใหญ่ๆเลย มีเคาน์เตอร์ครัวเอาไว้ให้ มี hood ดูดควันเอาไว้ด้วย ตัวเคาน์เตอร์ของเขาตรงนี้มีไฟให้ด้วยนะเนี่ย ตู้โชว์ตรงนี้ มีติดซิงค์ล้างจานเอาไว้เรียบร้อย รวมถึงมี island ตรงกลางตรงนี้ให้ด้วยนะ คือห้องครัวนี่คือกว้างเลย เปิดหน้าต่างออกได้กว้างตรงนี้ แสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้เยอะเลย และนี่คือประตูที่เราจะเปิดออกไปที่ลานซักล้างข้างบ้านของเรา ก็สามารถที่จะเดินออกไป เก็บผักสวนครัวหลังบ้านของเราแล้วก็เอามาปรุงอาหารตรงนี้ได้แบบ สะดวกสบายเลยนะทุกคน ตรงนี้คือ ห้องน้ำข้างล่างจะมีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้อง ก็คือมาเข้าห้องน้ำข้างล่างตรงนี้นะ ห้องน้ำที่สุขภัณฑ์นี่คือเปลี่ยนให้ใหม่ มีหน้าต่างบานกระทุ้งที่จะเปิด ระบายอากาศได้ แต่นี่คือห้องเก็บของ คือผมอยากจะบอกว่าห้องเก็บของเขาเก็บของได้แบบเยอะๆเลยนะ ตรงนี้ก็กว้าง สูง แล้วก็ยังมีพื้นที่ที่ต่อออกไปอีกประมาณ2 เมตรเลยนะทุกคน ที่เราสามารถที่เก็บของได้ คือถ้าบ้านที่มีห้องเก็บของกว้างๆเนี่ย มันก็จะทำให้บ้านเราดูเป็นระเบียบ มันก็จะไม่รก จะพาทุกคนขึ้นไปชมข้างบนบ้านแล้วนะ อันนี้คือบันไดนี่ก็กว้างนะ บันไดเดินสะดวก บันไดนี่ดูแข็งแรงแน่นหนาเลยแหละ มีช่องแสงที่เปิดรับแสงธรรมชาติได้ดี ตรงชานพักตรงนี้ ดูโคมไฟระย้าลงมาอย่างสวยเลย ข้างบนนี่จะมีอยู่4ห้องนอนนะ สเปคพื้นข้างบนเนี่ยจะเป็นพื้นไม้ปาเก้ ไม้ปาเก้แผ่นใหญ่ๆ เป็นไม้ปาเก้ที่เป็นไม้จริง เดี๋ยวจะเริ่มต้นจากพาทุกคนไปชมห้องนอนใหญ่กันก่อนเลย และนี่คือห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่นี่คือใหญ่มากเลยนะ วางเตียง คือ king size ได้เลยห้องนี้ drop ฝ้าขึ้นไปเพื่อเพิ่มความโปร่งโปร่งติดดาวไลท์ติดไฟโครงการเอาไว้ให้ด้วย ห้องนอนใหญ่เนี่ยจะมีระเบียงที่กว้างๆเลยนะ คือกว้างมากอ่ะ เปิดประตูออกไปตรงนี้คือออกมาได้จริง บรรยากาศด้านหน้าบ้านเนี่ย ตรงนี้เนี่ยคือเราก็จะสามารถเห็น บรรยากาศแขกไปใครมาเนี่ยเห็นหมดเลย อย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ย ตั้งอยู่ถนนเมนของโครงการ ตั้งอยู่ต้นโครงการเลยนะ ที่เราเดินไปต้นโครงการเนี่ย ไม่ถึง100 เมตร ไปตลาดนี่ไม่ต้องขับรถไปเลยนะ เดินไปก็ได้ แต่ตรงนี้ก็คืออยากจะมา กั้นเป็น walk-in closet ได้นะ ห้องนอนใหญ่ห้องนี้ มีห้องน้ำส่วนตัวให้ ก็จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วย ติดสุขภัณฑ์ ติด shower ไว้ครบพร้อมใช้งาน อันนี้เป็น สุขภัณฑ์ใหม่นะ เป็นของ American Standard เดี๋ยวจะพามาชมห้องนอนที่สอง และนี่คือห้องนอนที่สองซึ่งห้องนอนที่สองเนี่ยคือขนาดกว้างพอๆกันกับห้องนอนที่หนึ่งเลยนะ คือกว้างขนาดวาง king size เตียง king size ได้แบบสบายๆด้านหน้าบ้านเนี่ย ก็จะมองเห็นอีกฝั่งหนึ่งของบ้านเลยนะ คือแขกไปใครมาก็เห็นหมดเลยบ้านหลังนี้อย่างที่ผมบอกว่าเป็นบ้านที่อยู่ต้นโครงการ ไปตลาด ไปร้านสะดวกซื้อต้นโครงการ เดินไปก็ได้ไม่ต้องขับรถระยะทางไม่ถึง100 เมตรครับ และนี่คือห้องน้ำที่เราจะใช้ของห้องนอนสองแต่ว่ามันจะเป็นห้องน้ำที่ใช้แชร์กันกับห้องนอนอื่นด้วย จะมีประตูที่เปิดเข้าไปสองฝั่ง มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะ และนี่คือห้องนอนที่สาม ห้องนอนที่สามเนี่ยก็วางเตียง6 ฟุตได้แบบสบายๆนะ มีหน้าต่างสองฝั่งที่เราจะเปิดรับแสง ได้ เปิดระบายอากาศได้ดี บรรยากาศดีมากลมพัดดีมากตอนนี้ ออกมาจากห้องนอนสามเดี๋ยวจะพาไปชมห้องนอนสี่บ้านหลังนี้มีสี่ห้องนอนเลยนะ และนี่คือขนาดของห้องนอนสี่ ก็วางเตียง6 ฟุตได้ มีหน้าต่างเปิดรับลม รับอากาศได้ดี ตรงนี้คือโถงหน้าห้องที่จะ แยกย้ายกันเข้าห้องแต่ละคน และที่นี่คือโครงการศุภาลัยออคิดปาร์คพระราม2ตั้งอยู่ที่ถนนพระราม2ซอยพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เป็นแบบบ้าน 88 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ 250 ตารางเมตร เป็นบ้านที่หันหน้ามาทางทิศใต้ เป็นแบบบ้านขนาด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ รวมห้องแม่บ้านอีกต่างหากด้วย สำหรับทุกคนที่ชมคลิปบ้านต้นโครงการขนาด 88 ตารางวาหลังนี้แล้วสนใจ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับผม ได้ที่เบอร์ 092-209-2638 หรือว่าจะเป็นเบอร์ 094-846-8866 ก็ได้ ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Future Home บ้านมือสองของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปบ้านดีๆ สวยๆ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ